ล่องลาบูบูของจริง ครั้งแรก
เด็กไหม
ตอนแรกที่เห็นในคลิปคือกล่องเล็กมาก
แต่มันกล่องใหญ่มากเลย
จริง
อืม
น่ารักมาก อีฉันอยากจะได้
กูอยากได้มากค่ะ
ติดเล็บแล้ว นี่คืออีเหี้ยอะไร เอามาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์เนี่ย มาคุยกัน มาลองดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ติดเล็บดีกว่า
ลาบูบูของเอ็นมีตัวเดียวเหรอ
สองตัว
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ซองสุ่มทำเอง
แกะแม่งเลย
อะไรอ่ะ อันนี้มาจากกล่องสุ่มหรือซื้อเนี่ย
แกะได้ไหม มิเกล
กล่องสุ่ม
มิเกล มิเกลทำได้ไหม
เอ๊ะ
ทำไมละเอียดจังเลย
กล่องสุ่มอันไหนอ่ะ
ทุเรศ
กล่องสุ่มอันไหน
โอ้โห กระดาษเช็ดทู่
อันนี้คือกล่องสุ่มอันไหนอ่ะ
ลองดู อุ้ย
อุ้ยลาบูบูนี่ไงกล่องที่สองอุ้ย อีฉันเลยอยากจะบ้า
โอ้ย
อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ
เพื่อน
อยากได้มากเลยอ่ะ
ซื้อมาจากไหนแต่ละกล่องเนี่ย
ไม่รู้ของอา
โลตัสบิ๊กซี
กีบิดี้ทอยเลท
โอ้ my god
มา
เฮ้ย
หาลาบูบูอีกตัวกัน
มันอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกฮะ
อีไออุ่นไออุ่น
อะไร เป็นหน้ามุย
เออ
เป็นหน้ามุย เป็นหน้าบุย อะไรอ่ะ เป็นหน้าบุย
เมื่อเพื่อนมาบ้านเราครั้งแรก
ก็ค้นแบบนี้ไปเลยสิคะ ค้นไปเลย เป็นวิธีตาโก
หุย
ตะโกนตะโกน ไม่อยากเล่นตากิ้งมากกว่า
อะไร
อยากเล่นตากิ้ง อุ้ยของพี่พลอยก็เป็นแบบนี้ นี่มันมีตาซ่อนอยู่อีกเด็ก
เอ้าเล็บอีกอันหนึ่งหายไปไหนอ่ะ
อ้ำอ้ำอ้ำ
หายตัว
หุย
อะไร
มันไม่มีอะไร
อะไรอยู่ในกล่อง นี่คืออะไร เสียงคืออะไร
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แป๊บแป๊บถ้าขอเปิดตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้
ว่างเปล่าเลยพี่เอ้ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเนี่ย
อยากได้มาก
จะต้องเก็บห้องอีกแล้วใช่ไหม
นี่คือเบบี้ทีวีอะไรคะ
12 ราศี
12 ราศี
ดูก่อนหมดยัง
12 5 สี
เดี๋ยวนะ
ปึ๊บ
นี่คืออะไร
ไม่รู้
อุ้ยได้กระต่ายเหรอ เออปักกิ่ง
แกะเบอร์แล้วใช่ไหม
อืมแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่รู้ เก็บ
เหลืออีกไหมอ่ะ
นี่เลย
แล้วก็เก็บให้ฉันด้วย
พี่เอ็มยังไม่แกะมีอีกไหมไม่มี อะไร
เอ้า
iPad เองเหรอ
อะไร แท็บเล็ต